เพื่อนๆมักจะได้ยินนะครับว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญทำไมนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกงนะฮะคนที่แก้ก็เพราะว่าเอ่อต้องจงใจที่อยากจะละเมิดรัฐธรรมนูญนะสินะครับเลยต้องแก้รัฐธรรมนูญนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรามักจะเจอกับประเด็นที่จะต้องตอบคำถามเรื่องนี้เยอะอยู่นะครับผมคิดว่าก็ไม่แปลกนะครับที่คนจะคิดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นการรณรงค์แล้วก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเราอาจจะเห็นนะครับว่าคนที่เรา ไม่เห็นด้วยนะฮะหรือคนที่เราไม่ชอบที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะอ่ะพูดง่ายๆก็คือนายกรัฐมนตรีนะฮะหรือพรรคการเมืองที่เราไม่เห็นด้วยนะฮะถูกยุบนะฮะนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนเราก็จะคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮ้ยมันดีว่ะมันเร็วนะครับโดยเฉพาะการยื่นแบบ fast track ยื่นฟ้องจริยธรรมไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยนะฮะสอยนายกมาสอง สองคนแล้วนะฮะแล้วก็ยุบพรรคการเมืองเนี่ยฮะทั้งพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ยฮะมาแล้วนะครับ ไอ้กลไกนี้มันเร็วนะเมื่อเปรียบเทียบกับกลไกอื่นหรือจะยื่นปปชให้ฟ้องศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันก็ดูล่าช้านะครับดังนั้นเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันได้ผลชะงัดนะครับซึ่งก็ต้องบอกข่าวร้ายบางประการนะครับว่า สิ่งนี้เราอาจจะเห็นเพียงแค่ ตรงหน้านะครับเห็นเพียงแค่ ซึ่งมีประเด็นที่จะต้องโต้แย้งได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดไปในคราวหลังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสถิติบางประการเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะครับเพื่อนๆมาจากรายงาน เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของการประเทศไทยปลอดจากการทุจริตนะครับ ไม่ชอบนะครับ จะเห็นได้นะฮะว่าหลังจากที่มีแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งแม่งานก็คือสำนักงานปปชครับ ตั้งแต่ปี หกสอง ไปถึงปี หกห้า เนี่ยตัวแดงเนี่ยฮะแปลว่า วิกฤตนะครับไม่ถึงเป้านะครับตัวตัวส้มนะครับมันจะมีตัวส้มที่เอ่อเสี่ยงแล้วก็ตัวเหลืองเนี่ยก็คือตัวแบบว่าห่างไกลแต่ว่าตัวที่ตรงเป้าก็คือตัวสีเขียวนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ตั้งแต่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับนี้และเรามีเป้าหมายกับแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย เราไม่ถึงเป้านะครับเราไม่ถึงเป้าแล้วก็โอเคมาสองปีหลังเนี่ยเรื่องของการประเทศไทยปลอดยุทธทุจริตเนี่ยฮะก็ดูดีขึ้นนะฮะแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าถ้าหากว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบโกงจริงเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันต้องสามารถที่จะทะลุเป้าได้ซึ่งเป้าหมายเนี่ย ซี พี ไอ Index หรือว่าดัชนีการรับรู้การเอ่อ การรับรู้เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยฮะ ที่องค์กรระหว่างประเทศจัดขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้อันนี้ไว้ว่าเราจะต้องอยู่ในระดับที่ ต้องติดหนึ่งในห้า สิบสี่นะครับหนึ่งในห้าสิบสี่ประเทศนะครับและมีคะแนนไม่น้อยกว่าห้าสิบคะแนนผลเป็นไงครับเพื่อนๆผลคือเรายังอยู่ที่ลำดับที่หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยฮะแล้วก็คะแนนอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่านะสามสิบกว่านะครับยังห่างไกลจากห้าสิบที่ตั้งไว้อย่างมากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไปดูนะครับ เรื่องของการดำเนินคดีทุจริตนะฮะมีความรวดเร็วมีความเป็นธรรมมีความโปร่งใสนะครับก็ยังโอเคมีมาเป็นสีส้มนะฮะมีเสียงไม่ไม่บรรลุเป้าหมายแต่ว่า คือตั้งแต่ที่ผ่านมาคือไม่ได้ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในในแต่ละปีเลยนะครับนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสนะครับเพื่อนๆก็คือได้ถามประเด็นเนี้ยนะฮะตอนที่ แผนบูรณาการซึ่งมันก็จะสอดรับสอดรับกันนะฮะแผนบูรณาการงบประมาณนะครับ ที่ กรรมาธิการงบประมาณพิจารณาของวุฒิสภาเนี่ยผมก็ได้เป็นกรรมาธิการวุฒิสภา ในในในการพิจารณางบประมาณ ก็เลยได้ถามสำนักงานปปชสำนักงานปปชก็บอกว่าเออมันมันไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตรงที่วางไว้ได้เพราะว่ามันยังมีเรื่องของการรับสินบนมันมีเรื่องของการทุจริตอะไรต่างๆนะครับสิ่งที่เสนอข้อเสนอของสำนักงานปปชก็คืออาจจะมีการทบทวนนะฮะค่าเป้าหมายหรือค่า เค พี ไอ แทนที่จะไปดำเนินการให้มีการปลอดทุจริตไม่ใช่ครับไปทำให้ลดเป้าลงนะครับก็คือไอ้เป้าที่ตั้งไว้ว่าลำดับ ที่ห้าสิบสี่ หนึ่งติดหนึ่งในห้าสิบสี่ของโลกนะฮะหรือว่าคะแนนห้าสิบคะแนนนะฮะขึ้นไปนะครับก็ไปลดเป้าหมายก็คืออาจจะไปลำดับที่แปดสิบลำดับที่อะไรของโลกหรือว่าลดคะแนนจากห้าสิบคะแนนไปเหลือประมาณสักสี่สิบคะแนนจะได้แบบโอกาสที่จะเข้าใกล้เข้าใกล้ค่าเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็สะท้อนถึงปัญหาอย่างยิ่งนะครับเอ่ออีกประการนึงนะฮะ คือถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับว่าต้นปีเนี่ยที่เรามีเหตุแผ่นดินไหวนะฮะแล้วก็ตึกสตงเนี่ยถล่มนะฮะซึ่งเป็นตึกที่ถล่มที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวมากที่สุดและเป็นตึกที่สูงที่สุดนะฮะซึ่ง มันไม่ใช่ เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับมันเกิดจากปัญหาการก่อสร้างการอะไรต่างๆนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเรายังไม่สามารถหาผู้รับผิดชอบมารับผิดชอบได้นะ แล้วประชาชนเองเนี่ยฮะก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้สำนักงานเอ่อคตงเนี่ยสตงเนี่ยฮะมารับผิดชอบได้ เพราะอะไรครับเพราะในรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะ ไม่มีกลไกที่ประชาชนจะเข้าชื่อ เรียกร้องให้องค์กรอิสระนะฮะถอดถอนองค์กรอิสระองค์กรอิสระได้ ย้อนไปรัฐธรรมนูญสี่สิบนะฮะประชาชนสามารถเข้าชื่อ ห้าหมื่น ชื่อได้ครับ รัฐธรรมนูญหกเอ่อห้าสิบเนี่ยครับ ลดเหลือ สองหมื่น ชื่อนะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยไม่มีครับเนี่ยฮะ หลักการง่ายๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยหลักฐานเชิงประจักษ์เท่านี้นะครับหรือยังไม่รวมถึงเรื่องของเออเราก็ยังจำนาฬิกาเพื่อนนาฬิกามันเออแหวนแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนได้นะครับ หรือเวลาเราจะวิเคราะห์เราจะเห็นนักวิเคราะห์ทางการเมืองเวลาที่จะมีคำวินิจฉัยขององค์กรอิสระต่างๆนะโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้วิเคราะห์ในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วนะเราจะพูดว่าโอกาสทางการเมืองเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ใครสามารถที่จะต่อรองทางการเมืองได้มากกว่ากัน นะฮะมันสะท้อนอะไรครับมันมันสะท้อนว่าเราไม่ได้ยืนอยู่บนหลักการว่าด้วยเรื่องของ เอ่อข้อเท็จจริงแล้วก็ทางกฎหมายเราอยู่บนหลักการของทางการเมืองซะมากกว่าแล้วเราจะยอมให้เป็นแบบนี้ได้ไงครับนั่นแปลว่าอะไรในอนาคตผู้ที่มีอำนาจมากก็จะรอดพลเอกประยุทธ์นะฮะถูกสอบนะฮะ ถูกถอดถอน สามครั้งรอดสามครั้งเลยนะครับซึ่งมันมันก็ไม่ได้สะท้อนคือการรอดมันไม่ได้สะท้อนว่าเขาผิดหรือถูกการไม่รอดก็อาจจะไม่ได้สะท้อนเขาผิดหรือถูกเพราะมุมวิเคราะห์ก็มาดูถึงอำนาจทางการเมืองแล้วนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปเรื่องของจริยธรรมนะครับ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ปฏิเสธจริยธรรมนะครับนักการเมืองต้องมีจริยธรรมใช่ต้องมี Code of Conduct หลักการในการดำเนินการนะฮะหลักการที่ต้องยึดมั่นยึดถือเพราะว่าอะไร เพราะว่านักการเมืองเหล่านี้เป็นคนที่มีอำนาจให้คุณให้โทษของกับประชาชนแต่ความรับผิดชอบนั้นนะฮะควรรับผิดชอบต่อใครใครเป็นคนตัดสินนั่นสำคัญกว่านะครับถ้าเขาต้องไปพึ่งศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนตัดสินว่าคุณจะอยู่หรือไปนั่นแปลว่าเขาต้องทำงานเอาใจคนที่จะเป็นคนตัดสินแต่ถ้าเกิดเขาต้องพึ่งว่าสภานะฮะจะเป็นคนลงมติไม่ไว้วางใจเขาก็ต้องทำงานเอาใจสภาในฐานะที่เป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของประชาชนถ้าเขาต้องพึ่งเสียงประชาชนนะฮะว่าเขาจะอยู่หรือไปนะฮะผ่านการเลือกตั้งผ่านการกลับมาใหม่หรือโอกาสที่จะกลับมาใหม่หรือไม่กลับมาใหม่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาหลายครั้งประชาชนเองก็ก็ได้สั่งสอนนักการเมืองหลายคนที่ที่มีพฤติกรรมที่ไม่ฟังเสียงประชาชนมาแล้วนะครับ เขาก็จะแคร์กับประชาชนนะและ ต่อไปในอนาคตเนี่ยฮะถ้าหากว่าพฤติกรรมนั้นมีผลมากๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะลาออกหรือว่ารับผิดชอบนะครับเพราะว่ามันจะยังผลต่อพรรคการเมืองที่เขาสังกัดเราต้องสร้างวัฒนธรรมกลไกความรับผิดชอบเหล่านี้ไม่ใช่สร้างความรับผิดชอบต่ออีลีทหรือชนชั้นนำหรืออะไรคนไม่กี่คนเก้าคนนะฮะ ในศาลรัฐธรรมนูญหรือคนที่หลายคนก็อาจจะมองว่ามีความสัมพันธ์กับศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยซึ่ง เอาเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงนะครับที่มันจะเข้าหาชนชั้นนำซะมากกว่าประชาชนครับดังนั้น จะเรียกว่าอะไรใบอนุญาตที่สองนะครับคนก็พรรคนักการเมืองเองก็ต้องทำงานเพื่อเอ่อเอาใจใบอนุญาตตรงนั้นนะครับซึ่งคำถามย้อนกลับมาที่เราเป็นประชาชน ต่อให้ในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะตัดสินยังไงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเองเนี่ยถูกละเลยไม่ถูกรับฟังนะครับสุดท้ายแล้วเขาไปฟังชนชั้นนำเนี่ยฮะ เราเสียทั้งหมดนะครับผมอยากจะฝากฝากเพื่อนๆนะฮะที่ตั้งคำถามกับเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงอ่ะถามจริงครับว่า มันปราบโกงเนี่ยอำนาจของประชาชนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าครับ